ทางการเกาหลีใต้ได้จับกุมตัวคนที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชา แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือให้กับเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยแล้วจำนวน หกสิบสี่ คนนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้ทางการเกาหลีใต้ก็เชื่อว่ามีคนที่เต็มใจไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชารวมอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าทุกคนพอได้รับการช่วยเหลือเดินทางกลับถึงเกาหลีใต้แล้ว ก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านได้นะครับ ซึ่งทางการเกาหลีใต้ก็เชื่อว่ามีคนจำนวนมากครับในกลุ่มนี้ที่ไม่ได้ถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชา แต่ว่าเต็มใจครับที่จะเดินทางไปที่กัมพูชาเองด้วยความสมัครใจ แม้ว่าจะรู้ดีนะครับว่าการเดินทางไปที่กัมพูชานั้น งานที่พวกเขาไปทำก็คืองานแก๊งสแกมเมอร์ที่โทรศัพท์หลอกลวงเงินนะครับคนจากที่อื่นนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็เต็มใจเป็นแก๊งสแกมเมอร์เพราะว่ามีรายได้ที่สูงครับ ซึ่งในจำนวนคนเกาหลีใต้ที่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน หกสิบสี่ คนครับ มีมากถึง ห้าสิบแปด คนนะครับที่ถูกจับกุมตัวอยู่ในขณะนี้ เพื่อเข้ารับการสอบสวนนะครับจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเกาหลีใต้ เพื่อที่จะดูว่าพวกเขาเต็มใจไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชาโดยไม่มีใครบังคับหรือเปล่า หรือว่าพวกเขาถูกหลอกไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์จริงๆ ซึ่งทางตำรวจเกาหลีใต้ครับเขาก็มองว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เต็มใจไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชาโดยไม่มีใครบังคับ เพราะเห็นว่าเป็นงานที่รายได้ดี เป็นงานที่สบาย โทรไปหลอกเงินคนอื่น ส่งข้อความหลอกเงินคนอื่นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนเขาเต็มใจทำนะครับ โดยที่ไม่ได้มีใครมาบังคับ แล้วทีนี้พอเรื่องนี้มันกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา พอมีการบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ หรือว่าแก๊งสแกมเมอร์ มีการจับกุมคนที่เกี่ยวข้องครับ คนพวกนี้ที่เต็มใจไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ ก็เล่นบทเหยื่อครับ บอกว่าตัวเองโดนหลอก บอกว่าตัวเองโดนบังคับ โดนลักพาตัวมาเป็นแก๊งสแกมเมอร์นะครับ อย่างที่เกาหลีใต้ช่วยคนของตัวเองมาได้ หกสิบสี่ คนออกจากกัมพูชาครับ เขาก็เลยต้องมีการตั้งข้อสงสัย ต้องสอบสวนอย่างละเอียดนะครับว่ามีใครบ้างที่โดนหลอกจริงๆ มีใครบ้างที่เต็มใจไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้โดนหลอก ถ้าคุณเต็มใจนะครับไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อคุณกลับมาที่เกาหลีใต้ คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ แล้วถ้าหากว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ก็ต้องรับโทษตามที่กฎหมายระบุเอาไว้ ไม่ใช่ว่าจะมาทำตัวเนียนๆรับบทเหยื่อ พอได้รับการช่วยเหลือกลับถึงเกาหลีใต้แล้วก็จะแยกย้ายกลับบ้านนอนได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากเราย้อนดูการทำข่าวนะครับของการเปิดใจคนที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์ในต่างประเทศนะครับ อย่างในกัมพูชาครับก็เคยมีเหยื่อที่ออกมาเปิดใจนะครับว่าพวกเขานั้นโดนเกลี้ยกล่อมครับ โดนใช้จิตวิทยาชั้นสูงนะครับ โน้มน้าวให้ทำงานโดยสมัครใจ โดยไม่ต้องมีการใช้ความรุนแรงหรือว่าการทรมานอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าพวกศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้ครับเขาอยากจะให้คนเต็มใจทำงานมากกว่า เพราะมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าครับ ก็จะมีการคุยดีๆด้วย การให้ผลตอบแทนที่สูง รวมถึงมีการเกลี้ยกล่อมนะครับ ถึงขั้นที่ว่า บอกให้เหยื่อนะครับ หลอกเงินคนอื่นเพื่อพ่อเพื่อแม่ตัวเองครับ จะได้มีเงินส่งให้พ่อแม่เยอะๆ จะได้เป็นลูกที่กตัญญูนะครับ หรือถ้าหากว่าใครมีลูกมีเมียแล้วก็บอกว่าให้ทำเพื่อครอบครัว ซึ่งมันจะได้ผลดีกว่าครับ หากบอกให้เหยื่อนะหลอกเงินคนอื่นเพื่อตัวเอง ซึ่งเหยื่อบางคนนะครับก็อาจจะมีความดีเหลืออยู่ในตัวเองครับ มีความไม่เห็นแก่ตัวนะครับ ก็ไม่สามารถทำใจที่จะโทรศัพท์ไปหลอกเงินคนอื่นได้ แต่ถ้าหากว่าบอกให้ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ บอกให้ทำเพื่อลูก มันได้ผลครับ เหยื่อบางคนนะครับก็จะหลงเชื่อยอมหลอกเงินคนอื่นเพื่อพ่อเพื่อแม่ตัวเอง คืออันนี้ผมจำเหตุการณ์ได้เหตุการณ์หนึ่งนะครับ คือเมื่อก่อนเคยมีข่าวบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หนึ่งนะครับที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็มีคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ที่นี่กันหลายคน แล้วทีนี้มันก็มีหลักฐานครับเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่สแกมเมอร์คนไทยใช้ทำงานหลอกเงินคนไทยนะครับ ที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับมีข้อความเขียนเอาไว้ว่าทำเพื่อลูก คือตรงนี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่าคนที่เป็นแก๊งสแกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็คือจะเต็มใจทำครับ หรือไม่ก็จะพยายามหาข้ออ้างอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดเวลาหลอกลวงเงินจากผู้อื่นครับ แล้วถ้ายิ่งเราได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเป็นแก๊งสแกมเมอร์กันหมด แล้วเรายอมทำตามครับ ช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกละอายใจนะครับ อาจจะมีความรู้สึกผิดหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปครับ เราก็จะยิ่งรู้สึกเฉยๆมากขึ้น เพราะว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเราก็เป็นแก๊งสแกมเมอร์กันหมด เราก็จะค่อยๆที่จะเริ่มรู้สึกกลมกลืนกับคนอื่น เริ่มที่จะสามารถทำงานหลอกลวงเงินคนอื่นได้โดยที่ไม่คิดอะไรมาก สุดท้ายแล้วก็ทำงานหลอกเงินคนอื่นด้วยความเต็มใจครับ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ทีนี้การทรมานการทำร้ายร่างกายครับก็เกิดขึ้นจริงเหมือนกันครับ ถ้าหากว่ามีคนที่ดื้อด้านจริงๆ มีคนที่ต่อต้านระบบ มีคนที่พยายามหนี มีคนที่แข็งข้อ หรือว่าหลอกเงินคนอื่นไม่ได้ตามเป้าครับ ก็อาจจะมีการทำร้ายร่างกาย การทรมานเกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความหวาดกลัว แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ซึ่งในสภาวะเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้นะครับ มีคนตกงานเยอะ ค่าครองชีพก็มีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้น ก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะมีทั้งคนที่ถูกหลอก แล้วก็คนที่เต็มใจไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์ในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าทุกๆคนครับก็อยากที่จะมีรายได้เยอะๆ โดยบางคนก็ไม่ได้สนนะครับว่าเงินนั้นรายได้ตรงนั้นจะมาจากตรงไหน ได้มาจากการหลอกลวงผู้อื่นหรือเปล่า ซึ่งการหลอกลวงของแก๊งสแกมเมอร์นะครับก็ทำให้คนจำนวนมากนะครับต้องทุกข์ทรมาน หลายคนถูกหลอกจนหมดตัว แต่ว่าด้วยผลตอบแทนที่สูงครับก็ทำให้ธุรกิจแก๊งสแกมเมอร์นะครับยังคงมีอยู่ครับแล้วก็เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องเพิ่มการระมัดระวังมากขึ้นครับไม่ให้ถูกหลอกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์ครับ